วันนี้อยู่ที่หัวลำโพงนะครับ
Five, four, three, two.
ร้านรวงต่างๆเริ่มจะกลายเป็นอดีตไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนเคยคึกคักนะครับ แต่ว่า แน่นอนว่าเวลาก็ผ่านไปนะครับ ร้านเดียวที่ยังเหลืออยู่ก็คืออเมซอนนะครับ
Five, four.
มีร้านขายโมเดลรถไฟกันในสถานีรถไฟนะครับ เป็นความคลาสสิกอีกอย่างหนึ่งนะครับของงานวันนี้
Five,
แต่ราคาซะก่อนนะครับไม่เบานะฮะ
three, two, one.
โอ้โหลีลา
Four, three, two, one. Five, four, three, two.
รู้ไหมครับว่าโรงซ่อมที่เคยอยู่ตรงนี้ปัจจุบันอยู่ที่ไหนครับ
พามาดูบนอาคารราชธานีนะครับ ก็มุมถ่ายรูปจากมุมบนก็สวยอยู่นะครับ โหมีคนมาวาดรูปด้วยอ่ะสุโก้ยมากเลย ต้องถ่ายลง IG แล้วครับแบบนี้บอกเลย บรรยากาศของขบวน 713 715 นะครับ ซึ่งเป็นรถจาก C56 ที่ยังใช้งานได้อยู่นะ SRT Prestige มาด้วยนะครับ เดินมาจนสุดทางกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นมุมที่หลายคนคงไม่เคยเห็นนะครับ หลังคาหัวลำโพง ย้อนสอนแบบเบาๆ เดี๋ยวจะพาไปชมกันข้างล่างต่อนะครับ เก็บท้ายด้วยมุมแบบอันซีนนะฮะ
ในสมัยก่อนรถจักรไอ้น้ำไม่ได้วิ่งเร็ว พอไม่ได้วิ่งเร็วปั๊บเนี่ยมันไม่สามารถไปถึงปลายทางกันในเวลากลางคืนก่อนเนาะ ทีนี้ครับ 102 ปีที่แล้วในปี 2464 เรามีการเปิด
คุณนายเจนกำลังถ่ายแบบกับซากุระนะครับ ก็จะมีเวทีสำหรับงานศิลป์นะครับ ที่หลายๆคนอยากจะฝากข้อความ ตู้เพรสตีจมาวาง ให้ ผู้ชมเข้าไปชมได้นะครับ มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกับงาน Unfolding Bangkok กันค่อนข้างเยอะตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ สังเกตว่าชั้นบนๆไม่มีคนเขียนนะครับผมจะปีนไปไม่ถึง ใครอยากได้มุมไหนก็เลือกถ่ายกันเลยนะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เหมาะกับการมาถ่ายแบบถ่าย portrait อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
บนไข่ตักใส่ปาก delicious ถ้าอยากจะกินข้าวผัดไทยของแท้นะครับมาใส่ บางเขาเรียกว่าเนื้อสัตว์บางส่วนเข้าไปเพื่อทำให้สามารถขายฝรั่งได้ เอาละครับผมสำหรับโรงแรมรถไฟนะฮะก็อยู่ข้างรถจักรไอน้ำครับ อยู่ข้างรถจักรไอน้ำนี่เลย ที่ซาลอนนะฮะมาตีฟาร่ากันได้ที่นี่ ถัดไปอีกครับผมก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับ Food and Beverage ห้องเก็บของงานไปรษณีย์นะครับขนส่งกับรถไฟด้วยครับผม อันนี้คือการขนส่งไปรษณีย์ในสมัยก่อนนะครับ ถ้าเราเดินไปตามชานไปรษณีย์ด้วย หน้าตาคล้ายๆกับตู้แบบนี้แหละครับ แต่ว่าจะดูทึบกว่า เป็นตู้ไปรษณีย์เคลื่อนที่ ในสมัยก่อนนั้นนะครับ เขาจะต้องไปรับเงินสดนะครับ และทุกๆก่อนสิ้นเดือน จะมีขบวนรถไฟพิเศษ เรียกว่ากิจการไปรษณีย์ก็เช่นเดียวกันครับ พวกไปรษณีย์ใด ๆ ที่ถูกส่งมาที่ทำการไปรษณีย์ก็จะถูกขนขึ้นรถไฟ
ขึ้นไปถ่ายไหม บรรยากาศนะครับ ข้างบนก็จะมีคนมาถ่ายแบบกันเยอะมากเลยนะฮะ บรรยากาศของรถไฟยามเย็นนะครับ บรรยากาศคึกคักทีเดียวนะครับ แต่อากาศจะค่อนข้างร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ นางแบบ ท้ายขบวนรถไฟนะครับ ถ่ายแล้ว คุณนายจะขึ้นรถจากไอ้น้ำไปแล้ว
รถไฟเข้าออกอยู่ขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขกับการเที่ยวสถานีในวันนี้และขอบคุณมากๆเลยที่มาเยี่ยมเรา ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
จะบอกว่าโซนนี้เขาจัดงานฟู้ดทรัคนะครับ มันจัดไกลเกินไปฮะ อยู่ห่างสถานีหัวลำโพงมากไปนะครับ คนน่าจะเดินมา แต่ร้านนี้คนก็เยอะอยู่นะครับ น่าจะเพราะมีอยู่ร้านเดียวหรือเปล่า <laughs> มีขนมจีนก๋วยจั๊บนะครับ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือ มีขนมเบื้องนะครับ ขนมไทยๆ ก๋วยจั๊บอร่อยนะครับ จานละ 60 นะครับ ช่วงงานฟู้ดทรัคนะฮะ มีแค่ถึงวันนี้สุดท้ายนะครับ ข้ามสะพานไปก็จะเป็นหัวลำโพงนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะฮะ บรรยากาศร้านก๋วยจั๊บนะครับ อร่อยมาก เริ่มจะมืดแล้วนะครับ เสียงรถไฟกำลังวิ่งเข้า
ไหนขอดูหน่อยดิ ขอถ่ายหน่อยดิ
อุ้ยเดี๋ยว